Jesus has provided a way for us
และพระเยซูก็ได้เตรียมหนทางนั้นไว้ให้กับ เรา
that we can be born again and enter into the kingdom of God.
ที่เราจะได้รับการบังเกิดใหม่และมีสิทธิ์ที่จะก้าวเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าได้
So what is God's will for your life as a believer in Jesus Christ?
คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณในฐานะที่คุณเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
Well, the Bible clearly answers this question.
พระคัมภีร์ได้ตอบคำถามตรงนี้เอาไว้อย่างชัดเจน
God's will for you is that you walk in victory.
พระเจ้ามีความประสงค์ให้กับชีวิตของคุณก็คืออยากจะให้คุณมีชีวิตอย่างมีชัยชนะ
Experience the blessing of God
ได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นความประสงค์ของ พระเจ้า
and fulfill God's purpose for your life and experience fruitfulness.
และทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณนั้นสำเร็จลง และคุณก็จะได้รับประสบการณ์กับชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
And walking in the will of God begins with the foundation of the Word of God in your heart.
แต่การที่เราจะดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าได้นั้น เราจำเป็นจะต้องมีรากฐานแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่หยั่งลึกลงไปในจิตใจของเราก่อน
And this is the reason why we want to invite you to sign up for our Emmaus course online.
แล้วตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนที่จะมาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเรา
The first course is designed to reveal the full scope of the finished work of Jesus.
หลักสูตรแรกนั้นได้ถูกออกแบบเอาไว้เพื่อจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ การไถ่ของพระองค์บนกางเขนนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
This will help you to see what belongs to you in Christ.
และความจริงตรงนี้จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณนั้นน่ะมีอะไรบ้างในพระเยซูคริสต์
And equip you to possess all these blessings by faith.
และจะเตรียมตัวคุณให้พร้อมที่จะยึดเอาพระพรทั้งหมดนั้นด้วยความเชื่อของคุณ
The second course is designed to help you serve God with excellence and fruitfulness.
ส่วนหลักสูตรที่สองนั้นเนี่ยถูกออกแบบไว้เพื่อจะช่วยคุณสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเป็นเลิศและเกิดผลอย่างมากมาย
So hurry up and sign up for course one.
ไม่ต้องลังเลใจแล้ววันนี้ให้ลงทะเบียนเรียนเลยสำหรับคอร์สหนึ่ง
And for those who have finished course one, sign up for course two.
และสำหรับคนที่จบคอร์สหนึ่งไปแล้ว อย่าลืมที่จะลงทะเบียนเรียนต่อในคอร์สที่สองด้วย
We look forward to seeing you
เราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกคนนะครับ
and help you experience all that God has for you.
แล้วช่วยคุณได้รับประสบการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
หลักสูตร Emmaus เปิดรับสมัครการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ ทั้งคอร์สหนึ่งและคอร์สสอง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ จี ซี Thailand ดอท โอ อาร์ จี เปิดรับสมัครถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก
Emmaus Bible Course one Online and Course two Online are now open for registration. To register today or for more information, please visit A G C Thailand dot org. Registration is open until December thirty-first, two thousand twenty-three.
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we are entering the Christmas season.
เราเองก็กำลังจะใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนะครับ
And I believe it is our favorite season of the year.
แล้วผมเชื่อว่าถือว่าเป็นเทศกาลหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราชอบมากที่สุดเลย
You know, here in Chiang Mai, we are ready to welcome our winter.
เพราะว่าที่ Chiang Mai ตอนนี้เราเองกำลังต้อนรับฤดูหนาวแล้วนะครับ
It's very short, but we enjoy it.
ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เราก็รู้สึกว่าชอบใจมาก
So thank God for this Christmas season,
ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนี้
where we are reminded again of the great love of God for us.
ที่ทำให้เราได้รับการย้ำเตือนแล้วก็ระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา
And so beginning this week, we want to start meditations on Jesus Christ and what he came to do for us.
เพราะว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้เราเองก็อยากที่จะระลึกถึงพระเยซูคริสต์และสิ่งที่พระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะกระทำให้กับเรา
You know, um, people can people can get lost in, in, in the Christmas season sometimes.
ก็บางครั้งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยผู้คนอาจจะหลงลืมไป
It's all about gifts and this and that, you know.
เขาก็มักจะคิดถึงเรื่องของโอ้ของขวัญการตกแต่งนู่นนี่นั่นตลอด เวลา
But we must never forget
แต่เราไม่ควรจะลืม
that Jesus is at the center of this Christmas celebration.
ว่าการเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางของเทศกาลนี้ด้วย
You know, of course, nothing wrong with giving gifts, receiving gifts, right?
ก็มันไม่มีอะไรผิดนะครับกับการที่เราอยากจะซื้อของขวัญให้กับบางคนหรือว่าการที่เราเองจะเป็นผู้รับของ ขวัญ
But we must always put Jesus in the center of this celebration.
แต่เราจำเป็นจะต้องให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางสำหรับเทศกาลนี้อยู่เสมอ
You know, even unbelievers <laughs> celebrate Christmas just like a holiday.
ก็เหมือนกับผู้ไม่เชื่อเนาะเขาก็ยังฉลองเทศกาลคริสต์มาสเพราะว่าเหมือนกับเป็นวันหยุดอะ
But I think it's a great opportunity for us to share the gospel with our loved ones.
แต่ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่เรามีโอกาสได้เล่าเรื่องข่าวประเสริฐให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักฟัง
So use this opportunity,
อย่าลืมที่จะใช้โอกาสตรงนี้ นะ
you know, to tell people you come in contact with about the birth of Jesus and why he came.
ในการที่จะเล่าให้กับผู้คนที่คุณรู้จักฟังว่าเทศกาลคริสต์มาสจริงๆแล้วมีความหมายยังไงแล้วก็เหตุผลที่พระองค์เสด็จมาคืออะไร
You know, we are also gonna do, in our ministry, we are doing Christmas outreaches for children, for adults this month.
ก็ในพันธกิจรับใช้ของเราในเดือนนี้นะคะเราก็จะมีการออกไปประกาศ กับชุมชนใกล้ๆคริสตจักรของเรากับกลุ่มเด็กๆ แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ด้วย
So we just, we don't want to have just parties at our church, right?
เพราะเราก็ไม่อยากที่จะจัดแค่งานเลี้ยงในคริสต จักรอย่างเดียว
You know, we want to reach people with the gospel of Jesus Christ.
เราต้องการที่จะนำความรักของพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐของพระองค์ออกไปประกาศให้กับคนที่ยังไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินด้วย
All right, so today, let's look at John three three.
เดี๋ยววันนี้ให้เรามาดูด้วยกันในยอห์นบทที่สามข้อสาม
Now, we're looking at this because this is why Jesus came.
เหตุผลที่เราอยากจะดูจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ เพราะข้อนี้บอกให้เรารู้ถึงเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จ มา
So that all of us can experience the new birth.
เพื่อที่เราทุกคนจะได้รับประสบการณ์กับการบังเกิดใหม่
In John three three, Jesus says,
ในยอห์นบทที่สามข้อสามพระเยซูได้บอกว่า
Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God.
เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้
Notice what Jesus does not say.
ให้เรามาดูก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่พระเยซูไม่ได้ พูด
You know, he does not say, unless one has perfectly obeyed the law.
พระองค์ไม่ได้บอกว่าถ้าคนคนนั้นสามารถประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ครบถ้วนทุกประการ
You know, unless one has done good work enough,
หรือถ้าคนคนนั้นสามารถทำความดีได้มากเพียง พอ
he cannot see the kingdom of God.
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยท่านไม่สามารถจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้า ได้
No, he says, unless one is born again.
แต่พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่
So the only way to enter the kingdom of God
วิธีเดียวที่จะทำให้เรามีโอกาสเข้าไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า ได้
is through the new birth.
ก็โดยผ่านทางการบังเกิดใหม่
So which means it has nothing to do with our religious rituals,
จึงไม่เกี่ยวอะไรกับการทำตามพิธีกรรมของศาสนาเรา
nothing to do with our tambun, <laughs> right?
ไม่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของการ earn merit
Nothing to do with all our good works.
หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทำความดีใดๆทั้งหมด ของเราเลย
It has nothing, none of these things can qualify us.
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เรามีคุณสมบัติที่จะได้เข้าไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า
The only way to enter the kingdom of God and see the kingdom of God
วิธีเดียวที่เราจะสามารถเข้าไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าแล้วก็เห็นแผ่นดินของพระเจ้าเกิดขึ้นกับเราได้
is to be born again.
คือเราต้องได้รับการบังเกิดใหม่
Now, this is at the heart of the Christian faith.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของความเชื่อความศรัทธาของคริสเตียน
Now, the very words, born again, seems confusing to people who don't understand.
คำว่าบังเกิดใหม่เนี่ยเมื่อผู้คนเขาไม่เข้าใจฟังแล้วมันก็อาจจะดูงงๆหน่อย
I mean, what does it mean? Even Nicodemus, who was having this conversation with Jesus, <laughs> was confused.
แม้แต่นิโคเดมัสเองซึ่งเขากำลังคุยกับพระเยซูเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการบังเกิดใหม่จะเป็นไปได้ยังไง
You know, he was like, I'm a full-grown man. How can I enter again in my mother's womb <laughs> and be born again?
เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่เต็มตัวอายุก็มากขนาดนี้แล้วเขาก็จะกลับไปอยู่ในท้องของแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดออกมาใหม่ได้ยัง ไง
But Jesus was talking about spiritual rebirth.
แต่ตรงนี้พระเยซูกำลังหมายถึงการบังเกิดใหม่ทางวิญญาณต่างหาก
You know, this shows us what happened in the Garden of Eden.
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในสวนเอเดนด้วย
See, the Bible reveals to us
พระคัมภีร์เองได้เปิดเผยกับเรา
that we are created as spirit beings with soul living in a body.
เรานั้นถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นวิญญาณแล้วก็เรานั้นมีจิตใจและตอนนี้วิญญาณของเราก็อาศัยอยู่ในร่างกาย นี้
You know, our body is just a shell.
ร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนเป็นแค่เปลือก ภายนอก
The real us, the real life is in our spirit.
ชีวิตจริงๆหรือว่าตัวตนจริงๆของเรานั้นเป็นวิญญาณที่อยู่ภายในร่างกาย
Right? So that's how God created Adam.
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นวิธีที่พระเจ้าสร้างอาดัมขึ้นมา
A spiritual being with a body.
เป็นวิญญาณที่มีร่างกาย
And you know, our the human spirit must be connected to God.
ดังนั้นวิญญาณของมนุษย์จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับพระเจ้าไว้เสมอ
You know, but because of Adam's wrong choice,
แต่เป็นเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของอาดัม
he disconnected his spirit from God.
ทำให้วิญญาณของอาดัมนั้นถูกตัดขาดจากพระเจ้า
And he connected himself to the kingdom of darkness.
แล้วเขาก็เหมือนเอาวิญญาณของเขาไปเชื่อมต่อกับอาณาจักรแห่งความมืด
Now, the only way to escape
วิธีเดียวที่เราจะสามารถหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้
is for our spirit to be reborn.
ก็คือเพื่อที่วิญญาณของเราจะบังเกิดใหม่
And that's what Jesus came to provide.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อจะเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับ เรา
He paid the price for our redemption at the cross.
คือพระองค์ต้องจ่ายราคาชดใช้ให้กับเราก่อนเพื่อจะไถ่เราบนกางเขน นั้น
And now we, when we put our trust in Him as our Savior,
และตอนนี้เมื่อเราตัดสินใจที่จะเชื่อวางใจพระองค์ว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
you know what happens?
คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
The biggest miracle happens.
การมหัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นกับ เรา
The Holy Spirit comes into your spirit,
คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาอยู่ในวิญญาณของคุณ
removes the Adamic nature from you.
แล้วก็ขจัดเอาลักษณะเก่าที่ได้รับมาจากอาดัมนั้นออกไปจากตัวคุณ
And the Holy Spirit
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
reconnects your spirit to God.
ก็ได้เชื่อมต่อวิญญาณของคุณให้เข้ากับพระเจ้า
That's what it means by being born again.
ตรงนี้คือความหมายของการบังเกิดใหม่
See, that's what Christianity is all about.
อันนี้ก็คือความหมายของการเป็นคริสเตียน
You have experienced rebirth spiritually.
คุณเองก็ได้รับประสบการณ์กับการบังเกิดใหม่จากวิญญาณของคุณแล้ว
Now your spirit
ตอนนี้วิญญาณของคุณ
has the life of God.
มีชีวิตของพระเจ้าอยู่ในนั้น
You and God's Spirit are one.
คุณและพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน
You're born again.
คุณบังเกิดใหม่แล้ว
And because of this reality,
และเป็นเพราะความจริงตรง นี้
you can see the kingdom of God.
คุณจึงสามารถที่จะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าได้
You can enter the kingdom of God
คุณสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้
where God rules over everything,
ซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งทุก อย่าง
where there's no sin,
ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีความบาป
no evil,
ไม่มีความชั่วร้าย
no sorrow,
ไม่มีความโศกเศร้า
no death,
ไม่มีความ ตาย
no growing old,
ไม่มีการแก่ลง
no pain,
ไม่มีความเจ็บปวด
no, no tears.
ไม่มีน้ำตา
That's the kingdom where we will enter.
นั่นคือแผ่นดินที่เรานั้นน่ะจะได้เข้าไปอยู่
You know, through the, the born-again experience
ผ่านทางประสบการณ์ของการบังเกิดใหม่
and through what Jesus has done for us.
และโดยผ่านทางสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเราบนกางเขนนั้น
Brothers and sisters, most, you know, every single day we live our life in this world.
พี่น้องทุกคนครับ ในทุกๆวันเนี่ยที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลก
And ninety-nine percent of the time we focus on temporal things,
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
right?
เนี่ยส่วนมากเราจะจดจ่อกับสิ่งที่ไม่ได้ถาวรไม่ได้เป็นนิรันด ร์เลย
You know, but we must always remember
แต่เราจะต้องจำไว้เสมอนะครับ
that this life is not forever. Life here in the world is not forever.
ว่าชีวิตบนโลกแบบนี้ที่อยู่ในร่างกายอันเนี้ยเราจะไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอก
Right? There is a reality of the kingdom of God.
เพราะว่ามีอาณาจักรของพระเจ้าที่แบบรอคอยเราอยู่
And every human being, no matter who we are,
และมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
we enter into two different eternities.
วันหนึ่งเมื่อเราจะต้องจากร่างกายนี้ไปเราก็ต้องก้าวเข้าไปอยู่ในชีวิตนิรันดร์
Right? Some will enter into darkness, eternal darkness.
ซึ่ง ในส่วนของความเป็นนิรันดร์ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน บางคนเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในด้านที่เป็นความมืด
And some will enter into the kingdom of God.
แล้วก็อีกบางคนก็จะได้เข้าไปอยู่ในด้านแห่งความสว่าง ซึ่งเป็นอาณาจักรของพระเจ้า
And nothing to do with their own goodness.
ซึ่งการที่คุณจะได้เข้าไปอยู่ในด้านไหนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับความดีของคุณเลย นะ
You know, people don't enter into eternal darkness because they're bad.
ผู้คนไม่ได้จะต้องไปมีชีวิตอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดตลอดไปเพราะเขาเป็นคนไม่ดี
But because they're not born again.
แต่เป็นเหตุผลง่ายๆเลยเขาไม่ได้บังเกิดใหม่
Many people will enter into the kingdom of God,
หลายๆคนนั้นน่ะได้เข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า
not because they're good,
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดี
but because they are born again.
แต่เป็นเพราะว่าเขาบังเกิดใหม่แล้ว
So what does this mean?
แล้วมันหมายความว่ายังไง อ่ะ
It means the new birth that Jesus is talking about here
หมายถึงว่าการบังเกิดใหม่ที่พระเยซูได้พูดเอาไว้ในข้อ นี้
is one of the greatest truths a man can know.
ก็ถือว่าเป็นความจริงที่สำคัญมากที่มนุษย์ควรจะรู้
Think about this, right?
ลองคิดดูนะครับ
We can have a great life here in this earth, enjoying success, fame, and all the luxuries.
เราอาจจะแบบว่าประสบความสำเร็จมากเลยตอนที่อยู่บนโลกใบนี้ เรามีความสำเร็จ เรามีความร่ำรวย เรามีชื่อเสียง มีเงินทอง
You know, and you can live for eighty, ninety, hundred years.
แต่ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ หรือว่า หนึ่ง ร้อย อะ
You know, but that's nothing compared to the eternity we will enter into.
แต่คุณรู้ไหมว่าชีวิตแบบนี้บนโลกเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้กับชีวิตนิรันดร์ที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไป
We have to think about eternal things.
เราก็ต้องคิดถึงสิ่งที่เป็นนิรันดร์ที่รอคอยเราอยู่ ด้วย
And Jesus has provided a way for us
และพระเยซูก็ได้เตรียมหนทางนั้นไว้ให้กับ เรา
where we can be born again and enter into the kingdom of God.
ที่เราจะได้รับการบังเกิดใหม่และมีสิทธิ์ที่จะก้าวเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าได้
Not for a short time,
ไม่ใช่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะ
<laughs> but forever and ever.
แต่ว่าเราจะได้อยู่กับพระเจ้าที่นั่นตลอดไปเป็น นิจนิรันดร์
So let's rejoice in this truth today,
ก็อยากจะให้เราได้ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้าสำหรับความจริงนี้
that through Jesus Christ,
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
we are born again and we can see the kingdom of God.
เราได้บังเกิดใหม่แล้ว และเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นอาณาจักรของพระเจ้าด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this greatest miracle you have done for us,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้กับเรา
to give us your very life in our spirits,
ที่พระองค์ได้ให้วิญญาณของพระองค์มาอยู่ภายในเราซึ่งเป็นชีวิตของ พระองค์เลย
for making us brand new in Christ.
และทำให้เราเป็นคนใหม่เอี่ยมขึ้นมาในพระคริสต์
And Lord, we also pray
พระเจ้าเราขออธิษฐาน ด้วยว่า
that we will have the boldness to share these truths to others,
เราจะมีความกล้าหาญที่จะเล่าความจริงนี้ให้กับคนอื่นฟัง
so that they can also see the kingdom of God.
เพื่อที่เขาเองก็จะได้เห็นอาณาจักรของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่